อยู่ใกล้ๆกันที่มันเคยทะเลาะกันมันไม่ทะเลาะกันแล้ว ทุกวันนี้ลดกองทัพได้ลดกองทัพได้บางประเทศไม่ต้องมีกองทัพก็ด้วยซ้ำไป ถ้าผู้นำฉลาดพอ
ชีวิตคนทุกคนมาเพื่อประโยชน์ของผมหรือของใครก็แล้วแต่โดยเด็ดขาด ชีวิตใครใครก็รักผมรับผิดชอบเขารับผิดชอบทหารรับผิดชอบเมียเขาลูกเขาพาเขาไปรบเขาตายแล้วใครรับผิดชอบผมด้วย
วาสนานาน่วมเขาบอกว่าพลเอกพันลบ เป็นพันตรีตอนนั้นเป็นหัวหน้าชุดล่าสังหารช่วงปราบปรามผกค ตู่เป็นผู้หมวดถูกล้อมในพื้นที่ช่องบกผมสั่งให้ทีมไปช่วย ตอนนั้นทีมมีแค่เจ็ดคนต้องตีฝ่าไปเอาเขาออกมาปรากฏว่าเอาเขาออกมาได้เสร็จมากระซิบให้ตนฟังว่า พี่ครับผมลืมทหารบาดเจ็บของผมอีกสองคนไว้ในบังเกอร์